ครับสวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่แถวแยก ดอนหวายตำบลดอนหวายอำเภอโนนสูงของเราเองครับตอนนี้ก็ มีเมฆอยู่ปลายๆนะครับแดดสว่างจ้านะครับตอนนี้ก็ ฝนฟ้าเมื่อคืนก็มีปล่อยๆเมื่อวานเย็นๆก็ปล่อยๆบ้าง เขาบอกจะมีวันที่6 7 8นะครับวันนี้ก็จะมี ฝนปล่อยอีกสักวันหนึ่งพรุ่งนี้สักวันหนึ่งแต่มาผสมกับลมหนาวนะครับตอนนี้อยู่ แยกดอนหวายวันนี้ครับรถก็วิ่งสบายๆนะครับ ท้องฟ้าโปร่งก็แบบขมุกขมัวนะครับ อากาศก็เย็นนิดๆนะครับ ไม่ถึงกับหนาว ก็ นาเลี้ยวไปวัดดอนหวายนะครับอำเภอโนนสูงของเราเองครับ อยู่บนถนนเส้น2067ครับ จากแยกดอนหวายไปถึงหน้าโรงพยาบาลนะ ครับ ถ่ายยามเช้าครับนะครับ สดชื่นนะครับ วันนี้อาจจะมีฝนไปปล่อยนะครับเพราะนั้นก็ ใครเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็ระวังได้ด้วยครับอย่าไปตากไว้นานหลาย <laughs> ก็พอตอนเย็นก็คุมเอาผ้าคลุมนะ ไม่ใช่ผ้าคลุมเนี่ย ก็อะไรกันเลยเต็นท์หรือว่าหาอะไรผ้ายางไม่ใช่ผ้าครับแล้วก็ แต่ช่วงนี้ข้าวดีนะครับ10กว่าบาทอ่ะ10 บาท11 บาท11 บาทกว่าๆครับ ถือว่าชาวนาปีนี้บ้านเองเขางามเขาดีครับ ก็ตอนนี้น้ำมันกำลังมาคือก็เปิดน้ำมาเนาะมันก็แบบ ยังไม่จบไปสิ้นเนาะก็เห็นนาแถวทางบ้านสมอ่ะเพราะว่า น้ำมันยังเอ่ออยู่แล้วก็น้ำมันสมกำลังเหลืองอลามมา ทางลำมูลแต่ว่ามันก็อาจจะ เกี่ยวยากนิดนึงนะครับ ดูแลได้ด้วยครับ ชิวๆสบายลม ใบไม้ไหวนิดๆครับก็ผิว เย็นไม่มากนะครับ หลังจากนี้ก็คงจะเย็นมากขึ้นครับ ครับโชคดีไม่ตั้งใจครับสวัสดีครับทักทายอำเภอโนนสูงโคราชบ้านเองครับเมื่อเช้าประมาณ 2:30 นนะครับ สวัสดีครับ 17 พฤศจิกายน68